你好，大家好 สวัสดีค่ะ วันนี้ครูมิ้นนะคะ ก็ไม่ได้อยู่นะคะ และตรงนี้ก็คืออัดคลิปเอาไว้ให้เด็กๆนะคะ ในการเรียนรู้นะคะ ก็คือวันนี้ครูมิ้นจะให้นักเรียนทำคลิปงานชิ้นหนึ่งนะคะ ก็คือการนำเสนอคำศัพท์นะคะ ก็คืออักษรจีนนะคะ อักษรจีน ที่เรานับภาษาจีนไปนะคะ เมื่อคราวที่แล้วเราเรียนเรื่องตัวเลขนะคะ ตัวเลขก็คือ 一二三四五六七八九十นะคะ เราเรียนเรื่องตัวเลขนะคะ แล้วก็จำนวนร้อยพันหมื่นแสนล้านนะคะ ว่าพูดยังไงว่าบาทพูดยังไงนะคะ แต่สัปดาห์นี้เราซื้อมิ้นจะให้ทำคลิปวิดีโอสั้นๆนะคะ ในการส่งการบ้านนะคะ ก็คือนะคะ ให้นักเรียนนะคะทำคลิปวิดีโออัดนะคะ อัดนะคะ แล้วนักเรียนก็พูดนะคะ นักเรียนก็พูดได้เลยนะคะ พูดแล้วก็นับตัวเลขไปด้วยภาษาจีนนะคะ คือนับตัวเลขภาษาจีนให้ครูมินหน่อยนะคะครูมินจะมาดูว่านักเรียนนะคะ สามารถออกเสียงถูกต้องหรือเปล่านะคะ อีหนึ่ง二สองสามสาม四สี่五ห้า六六แบบไหนคะหก七เจ็ด八แปด九เก้า十สิบแบบนี้นะคะอ่ะหรือว่านะคะเราจะอะไรคะเราจะซื้อแบบไหนไม้กางเขนได้ไหมได้หรือว่าจะถือแบบปิ้งย่างได้ไหมได้นะคะแล้วแต่หนูเลยนะคะเราซื้อขนาดแบบเป็นกลมๆแบบนี้กำปั้นนะคะแล้วก็จะสามารถที่จะต่อได้เลยไหมนะคะ十一สิบเอ็ด十二สิบสอง十三สิบสาม十四สิบสี่十五สิบห้า十六สิบหก十七สิบเจ็ด十八สิบแปด十九สิบเก้า二十ยี่สิบนะคะยี่สิบนะคะก็คือ二十นั่นเองนะคะ นักเรียนอย่าลืมนะคะ ไปทบทวนออกเสียงนะคะ แล้วก็นับนะคะ ฝึกนับตัวเลข一二三四五六六แบบนี้นะคะ六一二三四五六七八九十十一十二十三十四十五十六十七十八十九二十ค่ะ นับตัวเลขหนึ่งถึงยี่สิบเป็นภาษาจีนนะคะคือการบ้านนะคะ ส่งภายในวันที่เจ็ดวันที่เจ็ดสิงหานะคะ ก็คือเราซื้อนะคะให้ทำตั้งแต่สามารถส่งได้วันที่หนึ่งสิงหาถึงวันที่เจ็ดสิงหาเลยนะคะหนึ่งสิงหาถึงวันที่เจ็ดสิงหาเลยนะคะนะคะนักเรียนสามารถทำคลิปแบบสวยๆนะคะ นักเรียนสามารถทำได้แบบที่ตัวเองถนัดเลยนะคะ จะอีเออซาซื่อจะใช้นิ้วหรือไม่ใช้นิ้วนะคะ นักเรียนพูดไปเลยนะคะ แล้วขอให้นักเรียนนะคะ ได้ออกเสียงให้เหล่าซือมิ้นฟังนะคะ ขอไม่เกินหนึ่งนาทีค่ะหนึ่งนาทีนะคะ แล้วครูมิ้นจะตัดต่อคลิปวิดีโอนะคะ รวบรวมของทุกคนนะคะ มาไว้ด้วยกัน แล้วก็จะทำผลงานภายในสิ้นเดือนหน้านะคะ ให้เด็กๆได้รับชมกันด้วยนะคะ ว่าแต่ละคนนะคะ นับหนึ่งถึงยี่สิบเป็นภาษาจีนให้เหล่าซือฟังได้หรือไม่คะ อ่ะเอาใหม่นะคะ ทบทวนนะคะ 一二三四五六七八八แบบไหนถูกต้องอ่ะ八九十十一十二十三十四十五十六十七十八十九二十ยี่สิบอย่าลืมนะเออลิ้นแตะเพดานข้างบนเออ十十ก็ลิ้นแตะค้างเอาไว้นะคะ二十ยี่สิบ นะคะ อย่าลืมนะ三เราต้องดึงฟันข้างล่าง三แปลว่าเลขสาม三四ขาไว้三四三四นะคะสามสี่สามสี่นะคะ三四นะคะ一二三四五六七八九十十一十二十三十四十五十六十七十八十九二十ยี่สิบค่ะนะคะ อย่าลืมนำเสนอด้วยนะคะว่า大家好我叫ชื่ออะไรนะคะ แล้วก็บอกวันนี้ผมจะมาแนะนำนะคะ ตัวเลขภาษาจีนครับหนึ่งถึงยี่สิบครับ เรียกว่าอย่างไร ไปฟังกันเลย一二三四五六七八九十十一十二十三十四十五十六十七十八อ่า十八十九แล้วก็นะคะ二十ยี่สิบค่ะ อย่าลืมนะคะ ไปทบทวนนะคะ แล้วเดี๋ยวครูมิ้นนะคะ จะให้นักเรียนนะคะ ส่งสมุดสัปดาห์หน้านะคะ ดังนั้นสัปดาห์นี้ยังไม่ต้องส่งสมุดนะคะ ให้นักเรียนไปจดนะคะ แล้วก็เขียนนะคะหนึ่งถึงยี่สิบมาให้เราซื้อหน่อย เดี๋ยวครูจะมีคลิปอีกคลิปหนึ่งให้นะคะ ก็คือครูจะสอนเขียนหนึ่งถึงยี่สิบนะคะ อีกครั้งหนึ่ง อี พี ที่แล้วครูมิ้นก็สอนเขียนไป ดังนั้น อี พี นี้นะคะครูมิ้นจะให้เขียนหนึ่งถึงยี่สิบนะคะ ใส่สมุด ใครคัดแล้ว เฮินป้าเนยเยี่ยมมากนะคะ ถ้าใครยังไม่คัดไปคัดมา ยี่สิบ เท่านั้นนะคะหนึ่งถึงยี่สิบ เป็นภาษาจีน แล้วก็ใส่พินอินคำอ่านและคำแปลให้ด้วยนะคะ ตัวเลขนะคะอาราบิกนะคะ อย่าลืมนะคะลูกเด็กๆ เดี๋ยวครูมิ้นจะทำคลิปอีกคลิปหนึ่งนะคะ ใจเจียนนะคะ วันนี้ครูมิ้นต้องเดินทางไปโรงพยาบาลนะคะ ใจเจียนนะ บ๊ายบาย